โอเคครับ คุณกำลังอยู่กับ Runner's Journey และน้องกี้ครับอ้าวน้องกี้ไปไหน <laughs> โอเค เอาใหม่ใหม่5 4 3 2คุณกำลังอยู่กับ Runner's Journey และน้องกี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
เท่มาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นผู้หญิงที่เท่มากๆพี่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อย่างนี้พี่ไป search Hyrox แล้วก็มันก็ feed มาจะนู่นนี่ แล้วก็มาเจอเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวนิดนึง
ได้ค่ะ ก็ชื่อกี้นะคะ ก็จากช่องต่างๆที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นกี้กี้กี้ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นเทรนเนอร์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็น content creator ในสายสุขภาพที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นคอนเทนต์มาก่อนค่ะ
แล้วก็วันนี้เราจะมาให้น้องกี้ป้ายยาการแข่ง Hyrox
ใช่ค่ะ
เนาะมีอุปกรณ์ตรงนี้ที่ไหนเดี๋ยวป้ายยาสถานที่ก่อน
ได้ค่ะ ก็ที่นี่คือ base สาขาอมรินทร์นะคะ แต่เรามี2สาขา ก็มีสาทรเหมือนกันนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ Hyrox ครบเลย แล้วก็เป็น Affiliate Gym นะคะ คือเป็น partner กับทาง Hyrox ค่ะ
ซึ่งกี้เนี่ยอยู่ๆก็ไม่ใช่ว่าเล่นกีฬาแบบนี้มาก่อน เมื่อก่อนแบบพี่แอบไปส่องดูอะเป็นสาวแบบ
ไม่ <laughs>
คิคุน่ารักเลยอะ
เมื่อก่อนผอมมากแบบผอมมากๆค่ะ แต่ว่าก็แบบน้ำหนักอ้วนขึ้นเพราะว่าไปเรียนต่างประเทศมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยเหมือนจุดเริ่มต้นออกกำลังกายเนี่ยเป็นแค่จะลดความอ้วนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แต่ว่ากี้ก็ไม่ได้เล่นแต่ว่าเวทอะไรพวกนี้ยังวิ่งด้วย
ใช่เมื่อก่อนก็คือวิ่งนิดหน่อยเพราะวิ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีแค่รองเท้าคู่เดียวราคาถูกไม่ต้องเข้ายิมมันก็ได้เลยเนาะก็เลยเป็นวิธีลดความอ้วนวิธีแรก
ราคาถูกจริงเหรอ
ก็ตอนสมัยเรียนมันไม่มีตังค์มันก็ถูกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเควิ่งลดความอ้วนเสร็จแล้วก็หายไปเพราะเราก็ไม่ได้อินขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะกลับมาวิ่งจริงๆอีกทีก็จริงๆ2ปีที่แล้วเองค่ะ
อ่า ซึ่งเพิ่งทำ PB ไปได้ด้วยใช่ไหม
ได้ 10K 47นาที50วิค่ะ
โอ้โหนี่ขาแรง อาจจะแรงเพราะว่าความแข็งแรงของร่างเราร่างกายเรา
อย่างอื่นใช่แต่เราจริงๆไม่ได้วิ่งเก่งมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย
พี่เริ่มอย่างนี้ดีกว่าใช้เวลากี่ปีกว่าจะมาเป็น personal trainer แบบนี้
จริงๆทุกวันนี้ค่ะออกกำลังกายมารวมแล้วคือ10ปีแต่ว่ากว่าจะเป็นเทรนเนอร์มาจริงๆประมาณ6ปีค่ะใช่
เดี๋ยวเราจะ insert ภาพตอนนู้นนะเห็นเพิ่งโพสต์เลยด้วย
<laughs> ได้ค่ะ
ใช่ไหม น่ารักเลยแต่ว่าตอนนี้ก็น่ารักแต่ว่าเท่
ขอบคุณค่ะ
ออกแนวเท่นะดูขอดูกล้ามหน่อยขอดูกล้าม
ได้ มีไหมเนี่ยตอนนี้
โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวนี้เขานิยมแบบนี้แบบคนผู้หญิงมีกล้ามเนื้อนะ
อืม
เรามีทัศนคติยังไงกับ การออกกำลังกายของผู้หญิง
อ๋อใช่ค่ะกี้คิดว่าจริงๆตอนนี้มันดีขึ้นมากๆแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงผู้หญิงออกกำลังกายว่าแบบ10ปีที่แล้วหรืออะไรเงี้ยคนจะเน้นแต่ผอมอย่างเดียวคุณจะคิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยคือการไปลดน้ำหนักไปลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สลิม
slim ใช่ต้องผอมแล้วถ้าคุณตัวใหญ่มันจะเป็นอะไรที่แปลกมากแต่กี้ว่ามันก็ค่อยๆ
อืม
evolve มาเรื่อยๆเนาะสมัยนี้ปัจจุบันเนี้ยคนไม่ได้มอง benefit หรือประโยชน์การออกกำลังกายแค่เราจะมีรูปร่างที่ผอมเราจะหุ่นดีอย่างเดียวแต่มันคือองค์รวมในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราเป็นคนที่ไม่ปวดหลังง่ายไม่บาดเจ็บสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้คือทุกวันนี้เรามั่นใจว่าเราอาจจะแข็งแรงเท่าผู้ชายเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มีการขยับเคลื่อนไหวร่างกายที่มีประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วก็การซ้อมวิ่งนะครับเรามีตารางซ้อมยังไงเพื่อให้ได้48กิโลเอ้ย47 นาที
สี่เจ็ดห้าตีไป48ก็ได้
อ่ะ47นาทีแล้วกัน
<laughs> 10 วิอ่ะ <laughs> ได้ค่ะก็จริงๆคือกี้ไม่ได้เป็นนักวิ่งที่แบบว่ามีตารางซ้อมที่มันวิ่งเลย100%ด้วยความที่เรายังมีอย่างอื่นที่เราก็ต้องซ้อมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลักๆตอนนี้กี้วิ่งอยู่ประมาณ3วันก็คือวันหนึ่งจะเป็น easy ปกติเป็นวันพุธแล้วก็ถ้าวันอังคารอย่างเมื่อวานก็คือไปลง track ที่เทพสนามเทพค่ะคือทำ speed work 1วันแล้วก็อาจจะมีlong run บ้างหรือว่าจะเป็น compromise running หรือคือแบบวิ่งสลับกับ station ใน Hyrox อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ
ก็จะเป็น3วันหลัก
ก็เป็นเหมือน ซ้อม HIIT ด้วยเป็น endurance ไปด้วย
ๆใช่นิดนึงไปด้วยใช่ค่ะ
ซึ่งเราเป็น personal trainer อยู่แล้วเราก็รู้พวกนี้อยู่แล้ว
อยู่แล้วใช่แต่บางทีมันก็ขี้เกียจทำเหมือนกันแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะใช่นี่เป็นโปรแกรมประมาณนี้
แล้วทำไมกี้ถึงต้องมาวิ่งให้ได้ต่ำกว่า50นาทีหรือมันได้ของมันเองหรือว่ามันมี target อะไรครับ
จริงๆอ่ะกี้แค่อยากวิ่งเร็วขึ้นเพราะว่าจะนำไปใช้ใน Hyrox ค่ะใช่คือเราไม่ใช่นักวิ่งที่เป็นแบบว่าจะวิ่งเลยล้วน100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราวิ่งเป็น
อ๋อ
ทางกลางๆเพื่อ lead ไปอีกกีฬาหนึ่งมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็เอามาใช้เพื่อจะไปแข่งไฮ
ไปแข่ง Hyrox ใช่ซึ่ง Hyrox มันวิ่งไปครึ่งหนึ่งอะค่ะคือมันเป็นวิ่ง 50%ของ race ใครวิ่งเก่งอะคือขาข้างหนึ่งอยู่บนโพเดียมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เราก็เลยต้องพยายามวิ่งให้เร็วขึ้นเพราะอย่างอื่นของเรามันค่อนข้างโอเคอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ว่าการแข่ง Hyrox มันแข่งยังไงแล้วให้สาธิตด้วยเดี๋ยวพี่จะขอลองเลยพี่อยากเล่นอ่ะ
ได้ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
มันดูสนุก ปิดทิ้งท้ายตอนนี้นิดนึงว่า มีคำแนะนำยังไงสำหรับสาวๆที่แบบ อยากจะเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวพี่จะ insert ภาพนะทุกคนเห็นปุ๊บก็ดู before after เนี่ยทุกคนจะน่าจะอยากทำเหมือนกี้บ้างอ่ะ
ตกใจ ได้ค่ะก็จริงๆอยากให้ทุกคนออกกำลังกายค่ะทีนี้ส่วนตัวกี้อะด้วยความที่เป็นเทรนเนอร์ด้วยเรารู้อยู่แล้วว่าบางคนเขามาจาก background ที่ไม่เหมือนกันการจะให้ทุกคนมาออกให้มันเป็นแบบนี้หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนแต่อย่างน้อยขอให้อยากขยับตัวให้มากขึ้นอย่างน้อย1สัปดาห์เนี่ยขอให้เดินให้มากขึ้นถ้า cardio ได้3ครั้งก็ดีถ้าเล่น weight ได้2-3ครั้งก็ดีแล้วค่ะอะไรประมาณนี้ให้มัน basic ง่ายๆไว้ก่อน
โอเคเพราะฉะนั้นเริ่มต้น cardio 3วัน
ใช่
weight 2วัน
ไป2-3วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่เวลามันมีแค่เนี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วแล้วถ้าใครอยากต่อยอดไปเป็นเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากันทีหลังได้ค่ะ
โอเคงั้น ตอนท้ายสำหรับนักวิ่งต้องอยากรู้แน่เลยว่ามีท่า weight ท่าไหน basic core body upper lower เอาแบบเอาไปใช้ง่าย 3-4 ท่า
ได้เลยค่ะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าหนักหลักๆของนักวิ่งอะก็จะใช้ขาค่อนข้างเยอะอะสิ่งที่เราแนะนำก็คือเป็นพวกแบบช่วง posterior chain หรือว่ากล้ามเนื้อมัดด้านหลังอะไรเงี้ยค่ะที่มันแบบค่อนข้างส่งกับการวิ่งเยอะอย่าง deadlift Romanian deadlift leg curl หรือแม้แต่แบบ basic อย่าง squat หรืออะไรเงี้ยค่ะก็สามารถทำได้ค่ะ lunges ขาเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
โชว์ให้ดูได้ไหม
ได้ค่ะ
เริ่มจาก
ได้ค่ะเดี๋ยวกี้ใช้บาร์ก็ได้ค่ะ
ได้ได้ได้ เป็น บา
บาร์เบลก็ได้ค่ะ
เบล บาเบล
อย่าง deadlift อะไรเงี้ยค่ะหรือ Romanian
อันนี้เลยเหรอ
ได้นี่ก็ได้ค่ะใช่
เดี๋ยวคนตกใจนะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ได้อันนี้
เราใช้น้ำหนักตาม
ไม่หนักมากใช่ค่ะก็
อ๋อ10 โลโอเค
ใช้10โลค่ะก็
อันนี้คือ
จับบาร์หลังตรงอันนี้ก็คือ deadlift นะคะใช่ค่ะ นี่ขึ้นมา
ทำไมดูโคตรเก่งเลย
มันทำเป็นอาชีพอะค่ะ
อันนี้คือโฟกัสที่
อะไรนะคะ อันนี้โฟกัสที่กล้ามเนื้อ ขามาด้านหลังค่ะจริงๆท่านี้ก็เป็นท่า
มัด
full body นะคะคือข้างบน upper ด้วยแต่ว่าหลักๆก็คือเราจะใช้ขาในการถีบน้ำหนักขึ้นมาใช่
ขอแบบว่า step by step ว่าต้องทำอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ก็เอาเท้าครึ่งหนึ่งนะคะ ให้บาร์มันผ่าเท้าเราเป็นครึ่งใช่ไหมคะแล้วดันสะโพกไปด้านหลัง แล้วก็งอเข่าเล็กน้อยมากพอที่เราจะสามารถย่อลงในการหยิบบาร์ได้ หลังตรงนะคะ แล้วก็ถีบน้ำหนักจากขาขึ้นมา โอเคยืนตัวตรงเรียบร้อยเสร็จแล้วก็สไลด์บาร์ใกล้ๆตัวแตะ แล้วก็กลับ ดันก้นไปข้างหลัง แตะ
อ๋อก็คือ เรียดกับหน้าแข้งไปเลย
เลียดกับหน้าแข้งใช่ค่ะบาร์ใกล้ๆตัวไว้จะได้ไม่ปวดหลังง่าย แล้วก็ยืนขึ้นตรงๆค่ะ
ก็พับสะโพกไป
พับสะโพกไปด้านหลังก็ แล้วก็ออกแรงจากสะโพกเหมือนกันในการดันกลับมาด้านหน้า
อ๋อ โอเคหนึ่งท่าอ่ะ
โอเคท่าแรก
อันนี้กี่ครั้งกี่เซต
อันนี้เอาแบบง่ายๆจริงๆอ่ะคือถ้าเล่น weight อะค่ะอยากให้มันใกล้ๆจุดหมดแรงเช่นถ้าสมมติน้ำหนักนี้เราทำได้แบบหมดแรงเลย15ครั้งอาจจะถอยมานิดนึงเป็น12ครั้งอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
สามเซตอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้นใช่ค่ะ 3 เซตต่อครั้ง
โอเคท่าที่อันนี้คือ
อันนี้คือ deadlift
deadlift ที่ได้
ใช่ค่ะ
ham
ได้ถ้า ham glute ใช่ก็ได้ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเอา
glute ด้านหลังด้านหลัง
squat ด้วยบาร์ค่ะ
อ่ะ squat ถ้ามีคนอยากมาเรียนด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้ <laughs> ได้ค่ะ มาลองก่อนได้ จริงๆสนุกเลยที่ใช้บาร์เดิมก็ได้ค่ะ
โอ้ มันไม่หนักใช่ไหมโอ้ยดูดู
โอเค
โอ้ย
แป๊บนึงนะ ขี้เกียจเอาออก โอเคค่ะ ก็ถ้า barbell back squat ก็คือเราจะเอาช่วง trap หรือว่ากล้ามเนื้อตรงข้างหลังเนี้ยค่ะ มาทาบกับบาร์ข้างหน้า ใช่เสร็จแล้วก็กดศอกลงข้างล่างนะคะ แล้วก็unrack bar ออกมา ใช่จัดขาประมาณเท่าช่วงสะโพกนะคะ แล้วเปิดปลายเท้าออกใช่เปิดเสร็จปุ๊บก็ย่อลงให้ต่ำที่สุดที่จะไปได้นะคะ
เอา full เลยฮะ
ใช่ full range น่าจะดีกว่าใช่ค่ะย่อให้สุด แล้วก็ได้ ใช่ค่ะ อันนี้จะได้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าเป็นหลัก
อันนี้กล้ามเนื้อขาด้านหน้านะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เดินเข้ามา
โอเค อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือสองท่าแล้ว สมมุติเอาแค่สามท่าพอไหม
ใช่ค่ะสองท่า ได้ได้ได้สองท่าก่อนก็ได้ใช่ค่ะ
สามท่า upper อะไรอีกอันหนึ่ง
ได้ค่ะอีกอันหนึ่งถ้าไม่งั้นพี่อาจจะแนะเป็น lunges หรือว่าอะไรอย่างงี้ง่ายๆก็ได้ว่า
ที่มันจะคล้ายๆการวิ่งอะเนาะ
ใช่คล้ายๆการวิ่งก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะเป็น
ท่า
forward lunges ก็คือ ไปข้างหน้า เรา walk ไปข้างหน้า
เอา walk ไป
walk ไปข้างหน้าก็ได้
โฟกัสที่ขาด้านหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะด้านหน้าในการฉีกค่ะ
ทำไมดูแบบว่า <laughs> ดูไม่เหนื่อยดูไม่พยายาม มันเบาไปปะ
อ๋อ ทำทุกวันให้มันเบาหยิบอันเบา
สุดยอดอะท่าสวยมากอะ
ประมาณนี้ขอบคุณนะคะ
เออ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 อ่ะอันนี้คือท่าที่สามอ่ะ พอไหมแค่นี้พอไหม
ได้ได้เท่านี้ก่อน
เอาเบื้องต้นเนาะ
ใช่
ส่วน
กลัวมันจะยากไปสำหรับคนอื่น
คนที่ไม่มีบาร์ไม่มีอะไรก็
ใช้น้ำหนัก
อ่ะสมมติ deadlift แบบว่าแบบ body อ่ะ full body ไอ้ body weight อ่ะ deadlift
จริงๆ deadlift ถ้า body weight เนี่ยมันจะยากมาก เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้น้ำหนักในการหน่วงขึ้นลง แต่เรายังมีสามารถที่ใช้ท่าเดียวกันเป็น body weight ได้ มันชื่อว่า glute bridge ค่ะ ก็คือเป็นการนอนราบบนพื้น
glute bridge
แล้วดันสะโพกขึ้น
อ๋อ glute bridge นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค น่าจะประมาณนี้วิ่งดีขึ้นได้ด้วยกล้ามเนื้อตรงนี้ถูกไหม
ได้ ถูกต้องใช่ค่ะ เพราะถ้าไม่มีกล้ามเนื้อสุดท้ายคือมันไม่มีอะไร support เลยในการแบบไปบิว อะไรต่อจากมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กล้ามเนื้อมันช่วยส่งแรงได้ง่ายขึ้น
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป part ที่ 2 นะครับ ตอนนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่น Hyrox Hyrox หรือ Hyrox
Hyrox ค่ะ
Hyrox นะ โอเค เจอกันครับ